ก็สนุกเกิน เออ เอา ดูหน้า
พอ โอเค พอ พอแล้ว พอแล้ว
ทางนี้ ไม่ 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 ไม่ไปครับ <laughs> มีที่เล่นแล้ว เออ เออ
พอแล้ว พอแล้ว มา พอแล้ว เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวไม่สบาย ดูดิ ขี้มูกไหลมาแล้ว เนี่ย
ไม่ไปเว้ย